ทั่วไปนะคะอันนี้เราก็จะเดินตามไปนะคะ
ตามไม่ไหวปวดขา
ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้เรามีรายได้ตรงนี้ที่ดินเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่อยู่เหมือนเดิมได้อยู่เหมือนเดิม
ถ้าขายก็คือได้เงินก้อนมาแป๊บเดียวก็หมด
จบ
ค่ะ
ใช้หมดก็หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ป้าซอใครนะมาถามซื้อป้าซอ
มาจากออสเตรเลีย
ถามว่าไงอ่ะ
ถามว่าพื้นที่นี่ของใครแล้วก็บอกว่าของครู เขาถามว่าประมาณกี่ไร่เขาถามป้าซอป้าซอบอกว่า10 ไร่ เขาบอกว่า12 ล้านเขาจะขายไหมเขาพูดแบบนี้แต่เขา
ทั้งหมดมันทั้งหมดมันจะ11ไร่ตามแปลนค่ะทั้งหมด11ไร่
มัน11 ไร่
ค่ะ
ตามเอกสารเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี12ไร่
เรา มีทุนมา จะขอทำเป็น
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าไม่เห็น
แล้วค่ะ
ไม่เห็น
ก็เปลี่ยนจากที่จะทำตลาดก็ไม่ทำแล้ว
ตลาดก็ยังทำอยู่ค่ะ
มันโอ้โหนอนได้นอนดีมันอยู่กับใคร
อ้าวนี่ถ่ายได้เลยนะ
หมดแล้วเหรอ
น่ะถ่ายได้นี่ไง ถ่ายแล้วป้าถ่ายเลย เวลาหยุดถ่ายป้าก็กดดึง
ใครเรียก
ไม่เอาเก่งนะ โอเคแป๊บนึงนะครับ
ไปเอาไปขายหน่อย
ถ่ายยังไงมันคือเต็มมันคือ
บอกว่ามันเต็ม ต้องให้เอาล้างออกก่อน ต้องให้ล้างออกก่อน โละ
มันชามันอะไร
ขึ้นยัง
น่าจะมีนักท่องเที่ยวมา
มันยังไม่ขึ้น
เออมันเต็ม มันเต็ม
สัมภาษณ์แค่นี้
ถ่ายไว้เต็มแล้วก็ไม่ได้เอาไป
ขอสัมภาษณ์ในรายละเอียดเนื้อหา
ไม่ได้เอาไปลง
ไม่อยากบอก
เครื่องใหม่นี่แหละ
ไปไหนต่อครับ เสร็จยังครับ
จบเนี่ยจบแล้ว
อ้าวตายแล้ว
อะไรไม่ไปดูที่เต็นท์นอนเหรอครับ
มีเต็นท์ด้วยเหรอ
มีเต็นท์ด้วยครับ
เต็นท์อยู่ข้างหน้าเหรอพี่
ด้านหลังนะครับเต็นท์
นี่คืออะไรเนี่ย
มีหลายส่วน
เสื้อกันหนาวให้น้องชาญ น้องชายหลานป้าซอหนึ่งตัว
อ๋อ
หมอนเหลี่ยมหมอนเหลี่ยม ผ้า
ใครมาถึงนี่ล่ะ
ผ้าลอดเข่า
ทำไมปิวมาถึงนี่
ใบอะไรใบบัวหนึ่งหมวก
ใบเดียวเสื้อกันหนาวมาให้ป้าน่ะ
โจ้นะ ส่งให้ใครเนี่ย
ส่งให้ป้าซอแล้วทำไมมันปิวมาถึงนี่
ลมแรง
ลมมันแรง
ข้างไหนครับ
ป้าซอ ฮะ
เสื
อพาไป
เสือพาไป
ไปสำรวจที่ทิ้งขยะไหมครับเป็นหลุมใหญ่ๆครับ
เอามีเหรอ
มันมาถึงนี่
กำลังตั้งกล้องครับ หมู่บ้านวิลเลจแกนเราจะต้อง เราต้อง ช่องนะครับ เข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านวิลเลจแกน
แสง ป้าซอกกอกจะถ่ายภาพ อันนี้ก็คานเอาอะไรเหรอนี่ อร่อยไหม เอา หมดแล้วเหรอ ไม่เอาไม่กินหูสงสารหนู สงสารหมู เอาแย่งกันใหญ่เลยจ้า เอา
ปิดหน้าเลย
อันนี้ พี่อ๋อก็จะกินแล้วนะคะ อร่อยไหมคะพี่อ๋อ ขอบคุณเจ้าภาพนะที่ให้หมูหันมา รสชาติอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
จากช่องป้าซอกกอก
จ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้หมูหันตัวนี้มา กินกัน กินกันแบบ จุ๊บๆเลย <laughs> ดูดิเลียปากเลียคอกันเลย ไลฟ์สดอยู่จ้า
บอกไม่ยอมกินสงสารหมู
สงสารหูมันค่ะ หูก็น้อยหนึ่ง
กินหมูค่ะตอนนี้ค่ะ
ป้าไม่ได้ชุดกันเปื้อนเหรอ
ได้แต่มันไม่ได้ใส่อะไร
ใส่อย่างนี้แหละให้คนละนานบ้างเดี๋ยวมันน้อยใจ ไม่หาไม่ใส่เลย คนละนานมันสักวันของมัน